ใครเคยเจอปัญหานี้บ้าง สั่งกะเพราหมูกรอบอยากกินแบบกะเพรากะเพรา แต่สิ่งที่ได้คือถั่วฝักยาวแบบเต็มคาราเบล ไอตัวเราแค่แพ้ข้าวก็หาอาหารทานยากอยู่แล้ว แล้วก็ยังมีความเรื่องมากไม่กินถั่วฝักยาวอีก ว้าวุ่นกันเลยสิคะนั่งตักออกกันยาวๆ ด้วยความเป็นคนละเอียดละออรอบคอบบุ๊กก็นั่งตักไปทีละนิดทีละนิด ตักออกทุกอย่างที่ไม่กินทั้งถั่วฝักยาวพริกหยวก ตักไปเมาไปจนเพื่อนร่วมงานทานจะหมดแล้ว ตัวบุ๊กนั้นยังไม่ได้ทานสักคำ เพื่อความฟินของอาหารเราต้องอดทน ตักถั่วฝักยาวตักผักที่ไม่กินออกแล้ว ตักไปตักมาลามไปตักพริกออกด้วย ด้วยความไม่กินเผ็ดเพราะลำไส้บอบบางก็เลยตักออกหมดเลย หลังจากตักสิ่งที่เราไม่ทานออกแล้ว เหลือแค่ไหนก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ได้เป็นวุ้นเส้นกะเพราหมูกรอบเพียวๆ ได้กินแบบฟินสมใจอยาก และก็เจออีกหนึ่งปัญหา ทุกคนทานอาหารกันเสร็จแล้วแต่บุ๊กเพิ่งจะได้ทานคำแรก ไม่เป็นไร แพ้ข้าวต้องอดทน